สวัสดีค่ะ ทับทิมจากเดินดีคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ ใน EP นี้เราจะมาพูดถึงกายอุปกรณ์สำหรับคนไข้โรคหลอดเลือดสมองตัวที่ 2 นะคะ อุปกรณ์ตัวนั้นก็คืออุปกรณ์ดามข้อศอกค่ะ
ในคนไข้โรคหลอดเลือดสมองที่มีอาการเกร็งของแขนร่วมด้วย โดยส่วนใหญ่แล้วแขนจะติดอยู่ในท่างอ เหยียดออกได้ค่อนข้างยาก
ทำให้กล้ามเนื้อแขนตึงมากยิ่งขึ้น ถ้าแขนตึงมาก แขนก็จะเกร็งมากตามไปด้วย ยิ่งแขนเกร็ง แขนก็ยิ่งงอเพิ่ม เหยียดออกได้ยากกว่าเดิมค่ะ อุปกรณ์ดามข้อศอกจะทำหน้าที่บังคับให้แขนอยู่ในท่าเหยียดตลอดเวลาขณะที่ใส่ จะป้องกันไม่ให้แขนเกร็งงอเข้ามาค่ะ ตัวอุปกรณ์จะเป็นผ้า มีสายรัดปรับได้ที่แขนท่อนบนและแขนท่อนล่าง มีเหล็กดามอยู่ด้านข้างค่ะ เพื่อล็อกเอาไว้ไม่ให้แขนเกร็งงอเข้ามา วิธีการใส่ ขั้นตอนแรกควรนวดหรือยืดกล้ามเนื้อ เพื่อให้แขนไม่เกร็งมากเกินไป เพราะจะทำให้เจ็บได้ค่ะ ต่อมาแกะสายรัดออกทั้งบนและล่าง วางแขนให้อยู่ในท่าคว่ำมือนะคะ วางข้อศอกให้อยู่ตรงกลาง ติดสายรัดและปรับให้กระชับค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อควรระวังในการใส่ ใส่ช่วงแรกๆ ให้ลองใส่แค่ 2 ชั่วโมงก่อนนะคะ แล้วถอดมาดู เช็คว่ามีแผลกดทับ เสียดสี รอยแดง หรือว่าผื่นคันหรือไม่ เพราะในคนไข้ที่เกร็งค่อนข้างเยอะ จะเกร็งต้านกับอุปกรณ์ ทำให้เจ็บได้นะคะ วิธีแก้ให้ใส่ผ้าขนหนูรองที่ด้านบนก่อนรัดสายรัดค่ะ หลังจากนั้นเปลี่ยนมาเป็นใส่ 3 ชั่วโมง พัก 1 ชั่วโมงก่อนค่ะ เมื่อเช็คว่าไม่มีปัญหาแล้ว สามารถใส่ต่อเนื่อง 6-8 ชั่วโมงได้เลยค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook เดินดีคลินิกกายภาพบำบัดฟื้นฟูโรคหลอดเลือดสมอง หรือโทร 098-828-5165 ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ